สมัยก่อนๆเนี่ยก็เว็บนี้ก็คือจะดังดังมากจนโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ดัง ตอนนี้อยู่ในช่วงล้ำลึกเกมเก่ากับใจร้าว สวัสดีครับท่านนายกไอ้ไอ้พอดได้ไหมพอดพอดก่อนได้ไหมพอดได้ไหมโอ้โหมึงอีกแล้ววิกูจะดียังไงอะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมนี่เลยทุกคน จำได้ปะ มันมีใครเกิดทันปะวะ
Hey, that's pretty good.
คือมันเป็นเกมในตำนานมากเว้ยทุกคน มันจะมีสองเกม มันจะมีเกมหัวกะโหลกกับเกมเอเลี่ยนตัวเขียวสองเกมเนี่ยคือเก่ามาก ถ้าถ้าคนที่ไม่ไม่รู้น่าจะเป็นคนที่อายุยังน้อย กูก็อายุน้อยกูสิบเก้าอยู่ เอาเป็นว่าคนที่อายุใกล้ผมนั่นแหละนะมันพูดไม่ถูกว่าสนุกหรือเปล่า แต่มันไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว นอกจากเว็บนี้เหมือนว่าเราไปเรียนใช่ไหมทุกคน ไปเรียนวิชาคอมพิวเตอร์แล้วก็จะแอบเปิดเว็บเกมเนี่ยเล่นเอาโน่อ๋อนี่เจอแล้ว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  นี่ เอเลี่ยนคอนคอนมินิเหรอ เออเกมนี้เกมตำนานมากทุกคนคือสุดยอดแข่งเกมตำนานเว้ยนี่เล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 ยนี่คือนี่คือเว็บ Newgrounds นะผมสมัยก่อนๆเนี่ยก็เว็บนี้ก็คือจะดังดังมากจนโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ดัง ตอนนี้อยู่ในช่วงล้ำลึกเกมเก่ากับใจร้าวเชี่ย feel ไม่ยังได้ อันนี้มันจะมันจะเป็นตัวกะโหลกที่เหมือนบุกเข้ามาในโรงเรียนเว้ยทุกคน เป้าหมายคือเกมนี้นี่คือไม่รู้เล่นทำหายนะแต่มันแบบสมัยก่อนอะคือยังไงเกมนี้มันก็ต้องเล่นเว้ย นี่เราเล่นทำไมวะเนี่ยส่วนงงเนี่ยผมผมงงนะมันจะมีอะไรต่อปะคือผมจำไม่ค่อยได้แล้วทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างนะ สวัสดีครับท่านนายกผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะอยากทำอย่างนี้กับท่านนั้น อันนี้อันนี้อันนี้คือเกมเกมที่เด็กเล่นจริงๆเว้ยทุกคนอันนี้ผมไม่ได้โกหกนะคือเด็กสมัยนั้นอ่ะมันเล่นกันหมดจริงๆเว้ยทุกคนผมผมก็เล่นนะหรือเพราะหรือเพราะมันไม่มีอะไรเล่นเลยวะอ่ะไอ้ด่าสองด่าสองอะเฮ้ยเอาว่ะตอนนี้มันมีปืนละ เดี๋ยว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 ไอ้ปืนเดี๋ยววะ อะไรเนี่ย เชี่ยอะไรมาเนี่ย ผมจำได้นะสมัยก่อนเนี่ยการเล่นเกมวัยเด็กทุกคนเคยเป็นปะแม่งเล่นผ่านยากมากผมเราไม่เข้าใจไว้ว่าทำไมเราเล่นไม่ผ่านสักทีว่าเล่นโคตรยากแล้วถ้าเราได้ลองกลับไปเล่นเกมในตอนเด็กตอนที่เราโตนะ กูไม่ผ่านได้ยังไง เกมแม่งโคตรกระจอกเกมแม่งกระจอกจริงผมว่าถ้าผมเป็นตอนเด็กนะผมตายตั้งแต่ตัวแรกแล้ว
Holy, look at all this damage!
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอเคโอเคยากยากจริงยากจริงแล้ว <laughs> กูกูกูว่ายากไอ้เหี้ยโดนโดน ผมเป็น pattern มึงคิดว่าคนอายุยี่สิบกว่าอย่างกูจะยอมแพ้เกมตอนเด็กที่กูเล่นตอนเก้าขวบอย่างนั้นเหรอ เอาจริงนะขอขอจริงนะขอจริงนะเมื่อกี้เมื่อกี้ติดลมอยู่เมื่อกี้ติดลมอยู่ เมื่อกี้เราไม่ให้เกียรติเกมเขาตอนนี้เราต้องให้เกียรติเกมเขาละ ตัวเราไม่ผ่านมันแค่แบบคอนเทนต์แกล้งฮาแกล้งฮา หุย หุยเหี้ยแม่งตึงจริงแม่งตึงจริง เฮ้ยถึงด่านบอสละ
Hello there.
ฮะอันนี้ก็เดินแทงตรงเลยปะ อืมเก่งเหรอมึงเก่งเลยอ้วนมึงเก่งเหรอ จบแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมเตรียมตัวเตรียมใจนะว่ากูจะต้องเจอแบบรถถังที่แบบ อันนี้ก็จบแล้วเหรอทุกคนพูดพร้อมกันเกมเด็กเล่น เกมเด็กเล่นบอกแล้วจริงๆผมรู้แหละทุกคนว่ามันแป๊บเดียวก็จบที่ตายอ่ะเพื่อที่จะถ่วงเวลาให้รู้สึกว่าเกมมันนานไงจริงๆมันแค่นั้นก็พอแล้วเออไอ้เชี่ยจบง่ายชิบหายเลยวันนี้กูงงเลยเนี่ยเฮ้ยลองลองเอเลี่ยนก่อนดีกว่าลองเอเลี่ยนมาเอเลี่ยนหน่อยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานนึงนะทุกคนสำหรับเอเลี่ยนโฮมินิมินิอะไรเนี่ยเอออันนี้คือสุดยอดแห่งความยากอันนี้ยากของจริงผมเชื่อนะว่ายังไงก็ยากถ้าผมไม่ได้ตอนนี้นะผมคิดว่าก็ยากนะ เกมนี้เดือดผมพูดเลยเกมนี้คือความเดือดของจริง เอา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 เกมเกมเริ่มเพราะเราไปฆ่าไอ้นี่ใช่ไหม เอาตาย ตาย เออเฮ้ยไปหนึ่งไปหนึ่ง โอ้ยเชี่ยโหหลบยากจังวะ เฮ้ยหลบยากมากเลยอ่ะไอ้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 พอได้ไหมพอพอก่อนได้ไหมพอได้ไหมพอได้ไหมเอาเอาใหม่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 เจ็บแม่งไม่ทำใครอะไรตายไอ้สัสไม่ได้กลางนะแต่เมื่อกี้ยังไม่ได้เตรียมตัวคนนึง นี่คือ เกมต้นฉบับของ Apex Legends เออถ้าเราไม่ฆ่าเด็กก็จะไม่ตายอ้าว เอ้าไอ้อะไรเนี่ยสัตว์ เออส่วนใหญ่หมอบหมอบหมอบจะค่อนข้างรอดทุกคนหมอบหมอบไหม เฮ้ยเจ้าโหมันมีหมอบเหมือนกัน ฮะเฮลิคอปเตอร์ what the fuck โอ้เดี๋ยวนะเกมเด็กมันมีดักทางข้างบนด้วยเหรอวะกูถามจริง
Yeah, boy.
เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่จะขึ้นมาโอ้กูถามจริงไอ้เชี่ยไม่ยากเหรอวะ ไอ้โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยมันไม่ยากจังวะ
Another one.
โอเคโอเค ไหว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 
Iron Lizard.
What the fuck ไหวไหวไหวสู้ได้สู้ได้สู้ได้เกมกระโปรงเกมเด็กเกมเด็ก ตายแล้ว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 เชี่ยใครจะแพ้เกมนี้วะ ว้ายเหี้ยเริ่มต่อแล้ว เฮ้ยกูแก๊กก่อนดิกูยังไม่ได้แก๊กเลย ไประเบิด ว้าว ไม่ไหวเลยนะ เกม เฮ้ยเกินไปทุกคนเกินไปเกินไปดักดักเลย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 ดักเฮ้ยจะตายอีกแล้ววะอะไรวะ ปกติเพิ่งเกิดมามันต้องเป็นอมตะสักแป๊บหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ อ้า อ้า โอ้ อ้า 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 ไออันนี้มันคือต้นแบบเมทัลสลักบอกวะ ย่า อะไรจะต่อเลยเหรอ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  อะไรเนี่ยตัวตัว อ้าวเฮ้ยทุกคนผมไม่เคยผมไม่เคยเห็นตัวนี้ว่ะ จะตายเมื่อไหร่วะมันจะตายเมื่อไหร่วะ ทุกคนผมผมเมื่อย อ่ะ กูตีปะ มึงทำให้กูยิงจากข้างนอกไม่ได้กูก็เลยกระโดดเข้าไปหามึงแล้วมึงก็เอามือทุบหัวกู ไอ้เหี้ยสเกมส้นตีนมันกำหมัดมากเลยทุกคนมันกูตีนเกินอ่ะอ๋อมันต้องยิงหัวป่ะโอเคโอเคมันเล่นยากมากเว้ยทุกคนมันยากมากเลยนะ เชี่ยอันเนี้ยเป็นเกมเด็กที่ยากที่สุดในชีวิตแล้วทุกคนผมพูดเลย โอเคเจอบอส อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากอันนี้ผมผ่านง่ายไอ้ลูกน้องอะเก่งกว่าบอสอีก ว้า เฮ้ยอย่าชนคุยดิอย่าชนคุยดิ เออ โอ้เชี่ยจะเอเปกกูยังไม่จริงจังขนาดนี้เลยไอ้ โอ้ย โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ อ๋อมันโดนชกกับมันไม่ตาย โอเคโอเคโอเค ไอ้สไลด์เออเออ ใจเย็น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 ไหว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  เหลือแค่สู่ชีวิตทุกคน โอ้ มึงอีกแล้วอีกกูจะหนียังไงอ่ะ วันนี้เร็วเกินนะครับ ไม่ผ่านไม่เลิก stream เกมนี้ไม่หัวร้อนจริงเว้ยทุกคนแต่ถ้าเรายอมแพ้มันมันไม่ได้อะมันก็เหมือนเกมค้อนอะเราจะยอมเหรอถ้าเรามาถึงจุดที่แบบจะผ่านแล้วผ่านบอสเมื่อกี้ไปก็ถือว่าน็อก อุ้ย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 มันหลอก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 อุ้ย โอ้โหเชี่ยตรงนี้เลยวะ ผ่านผ่านผมว่าไอ้เนี่ยบอสผมว่าไอ้เนี่ยบอสตัวท้ายละในความคิดผมนะ หน้าแดงแล้ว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  ไอ้ เอ้าไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย ยา จบแล้วจบแล้วปะจบแล้วปะจบแล้วปะ ยา เกมกากๆมีแต่เด็กที่ไม่ผ่านเข้าใจปะผู้ใหญ่เขาผ่านกันหมด ดีใจปะ เหนื่อยมาก เหนื่อยจริง ทำไมมันต้องเหนื่อยขนาดนี้วะโดน